เอาอะไรพวกเกย์ทั้งหลายนี่คือ obby ที่กูสร้างขึ้นมาในเวลา1
กินอีกแดกวะเนี่ยสนุกจริงเปล่า
ปี obby อันเนี้ยไม่ยากเลย แค่โดดไปโดดมาง่ายๆสี่สี่เพราะฉะนั้นไอแดงมึงคนแรกไปเลย แต่อย่าเพิ่ง กูสาธิตให้ก่อน แบบนี้นะน้องบ่าว ต่อโคตรตึงเลยมึงเล่น obby กี่แบบวะ งั้นขอลองบ้างดีกว่า ยินดีด้วยไอเกย์แดงกูมึงผ่านแล้ว กูคนต่อไปแล้วกันนะ ไปกันเลยโอ้เชี่ยโอ้เชี่ยเพื่อนกูไอเหลืองตายชีวิตมึง
จบแล้วชีวิตมึง
โอ้ อ้าวกูยังรอดอยู่เหรอเนี่ย โอ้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  เออสนุกจังเลยโดดไปเล่นดีกว่า เย่ โอเคงั้นไหนหมายความว่านายยังรอดอยู่ ไปเลยดีกว่า easy จัดเลยจัดเลย
อีซี่
อีดีด้วยมึงมึงผ่านแล้วไปต่อน้องหมูเดี๋ยวพี่มาช่วยเอง มาขึ้นมาตรงนี้มาเดี๋ยวพี่พาไป โอเค อ่ะนี่หมูมึง โอเคเดี๋ยวพวกมึงไปดักต่อไปตามกูมาแล้วกันนะ โอเค แต่ตรงนี้ไป นี่คือการแข่งขันแบบ Minecraft จับเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณออกไปมันก็จะจับเวลา กระโดดปึ๊บโอ้โห อย่างตื้อไต่เสาไปเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยอุ้ยอ่ะโคตรลื่น วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยเกือบขาหักแล้วไอ้เวน เออเอาคำจริง กระโดดไปเลยแล้วกัน โอ้เกือบตกแล้วไปละโอเคฉันได้16วิเลยเหรอเนี่ยทีนี้แล้วกันไอ้แก่ปากน้ำลายบูด ถึงจนได้ อยู่แค่เอื้อมถึงแล้ววะ มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
เออ
ลื่นน้ำแข็งเกือบขาหักแล้วไปละ
ผู้ที่ชนะได้แก่ไอ้เกย์เขียว
อะไรวะ
กูก็ยอม กูชนะกูชนะ
วิอัศวินแท่งสีทองให้มึงวะเพื่อน แต่อย่าพึ่ง มึงดูนี่ก่อนว่ามีตั้ง3อันเนี่ยมึงไปแข่งกับไส้เวน ไปกระเถิดน้องหมู กูต้องคว้ารางวัลทองมาให้ได้เว้ย ไปช้าๆไปช้าๆแล้วกันนะไปช้าๆ
วางเป็นบล็อกได้ไม่ได้เลยเหี้ย เล็ก
ไอ้ควายมึงโง่จริงๆพ่อคนนี้ให้ปีนควายดิ
โอ้ยเชี่ยจะปีได้ดีกว่าเอ้ย
ชนะได้แก่สีเหลืองจ้ะ
โอ้กูชนะอีกแล้วเย้เย้เย้
โอ้ทาโปเลนโดดโคตรสูงเลย
Easy เอาไอ้เหลืองตกแล้ว
เกย์ส้มชนะ ยังบอกว่าไปเอาอาหารห้องกูเชื่อดิแกข้างหน้าทำไมมันช้าจังวะโอกาสสวยอย่างนี้ก็ข้ามไปเลยสิจ้าอีน้องบ่าวโกงเลยว่ะ
ไปเร็วๆตก เฮ้ยมึงแซงกูไม่ได้เว้ย ไอ้พวกเชี่ยฉันเคยได้สเก็ตบอร์ดมาก่อนเลยเขียวชนะ
easy จริงๆเลย นี่ปุ่มไรอ่ะ กด
โอ้โอเคข้ามไปเลยแล้วกันไปไหนไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากเลยเขียนกดให้นะเพราะฉะนั้นโอ้ พวกเราสองคนไปกันเถอะดีกว่า ในที่สุดฉันก็ชนะสักทีเว้ยปุ่มอะไรวะเนี่ยโอ้โอเคไปแล้วโอ้ควายจริงเขากดกันอย่างนี้ไว้โง่นี่นี่คนสเต็ปเทพคนนั้นเล่น obby เก่งๆโอ้ยกำแข็งก็ลือเกินโอ้ยชนะอีกแล้วใสๆว่ะปุ่มก็เล็กเกินตัว
สีฟ้าชนะ ไปให้พอดีตี
พวกมึงไปเลยสิไอ้เหี้ยฟ้าชนะกระโดดข้ามเรือกระโดดข้ามเรือ
ให้หรอไอ้เวร
เกส้มชนะ มาถึงจนได้ผู้ชนะแดงชนะ ไปต่อเลยดีกว่าเฮ้ยเอ้ยไม่จะชนะอีกแล้วอย่าพึ่งรอก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีกระจกแป๊บนึงนะโอเคเพราะฉะนั้นไปต่อ แต่เดี๋ยวมีกฎปรับเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะฉะนั้นมึงต้องไปทีละคนเพราะฉะนั้นไอแดงไปก่อนเลย โอ้น่าสุดยอดจริงไอ้แดงชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สุดอ้อมาจนได้นะโอเคเพราะฉะนั้นเอาไอ้ตัวเหรียญทองกากๆไปแล้วกัน ที่สุดกูเหรียญลมแทบตายขอบคุณจ้า ชื่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาได้แล้วเว้ย อะไรของมันวะน่ะโอ้ฉะนั้นโอ้ชิตสันใจอยู่ใกล้ๆเพราะฉันไปต่อดีกว่า โอ้สีเขียวชนะแล้วเนี่ยโอ้มาพอดีด้วยแฮะเอานี่ถ้วยละเหรียญวันกากาของมึง yes yes นี่สุดกูชนะขอบคุณจ้า โอ้สีชนะตัวจริงมาเนี่ยโอ้มาแล้ว
สีชนะ ตัวจริงมา
โอ้มาพอดีโอเคเพราะฉะนั้นเอาตัวกากาของมึงไป
ด้วย
ว่าแต่เพื่อนๆมาอย่างเนี่ย ทำไมคนอื่นยังไม่ชนะวะนี่มันเลยมา2 นาทีแล้วด้วยซ้ำ ทางโอเคงั้นกูรอไปก็ได้วะ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมแต่ละคนมันไม่ยอมมาวะ งั้นขอจดกระดาษไว้ก่อนเผื่อกูชนะนี่เห็นได้สีแดงปะ
อ๋ออะไรนะอ๋อไม่เห็นหรอก
เขาไม่เห็นเหรอ หลงกลง่ายจริงพวกมึงเอ้ย easy ใสๆเลยว่ะไปกันเถอะน้องหมูเดี๋ยวกูจะพามึงไปเข้าคุกแหละ ไม่น่าใช่แฮะมันแปลกๆวะแล้วทำไมมันไม่มาสักทีวะ เอาอีตาแกเอาอยู่เหี้ยดิ เดี๋ยวเดินไปทำไมตรงหน้าทางออกรูมือดัก
ไปทำไมอ่ะอีตาแกหายไปไหนเนี่ยเอ้าเขาดักทางออกทำไมเนี่ย
ทำไมเนี่ยเหี้ยแปลกๆแล้วดูทรง ทางออกอยู่ข้างหน้าแล้วจะมาดักทำไมอะเหรอ เออใช่ขอออกไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้ออก
เอาทำไมไม่ได้วะกลัวไม่ใช่แล้ว
ก็กูบอกว่าอย่าออกไง
อยู่ทางกูแล้ว จุ๊บอุ้ยเชี่ย มึงนะมึง มาเร็วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อ้อเอาหมูไปขังที่เจ้านาย กลัวแปลกๆแล้วมึงมาสู้กับกูดิมา
ชุดตึงมากคนเดียวเจอซี่สู้สีทอง
ตึงมากคนเดียวมึงเจอขวานทองสีทองของกูไปแล้วเออโอ้ยโดน ปฏิบัติหน้าที่สำเร็จโอเคทุกคนขอขอบคุณมากที่ช่วยกันนะเพราะฉะนั้นจะไปหาคิงศพแบบกูแปลกๆตั้งแต่ตอนที่มึงไม่ให้กูออกแล้วนี่เว้ยเอ้ยเอามึงสู้ที่มึงมีสองดาบคนเดียวนะเว้ยกูก็มีสองมือสองขวานเอาไว้สับหน้ามึงแตกได้อะ
สู้กับกูสองดาบได้มา
แผนของท่านกำลังสำเร็จแล้วจ้ะ นายทำงานได้เยี่ยมมากเพราะฉะนั้นมาติ๊กว่านายทำอะไรไปแล้วบ้าง อย่างแรกล่อไอ้พวกแก๊งเฮี้ยนี่เข้าประตู Nether มึงทำยังแน่นอนครับจ่าผมทำแล้วโอเคได้ทำสำเร็จแล้วแผนต่อไปก็คือการล่อให้พวกมันไปอีกทางแต่ละทาง แน่นอนครับจ่าผมทำแล้วหลังจากที่แยกไปแต่ละทางแล้วเนี่ยให้พวกมันนั้นเนี่ยขังอยู่ในพื้นที่ลีขังไว้แน่นอนครับจ่าผมทำไว้ตั้งนานแล้วด้วยซ้ำสุดยอดมากเลยนายนี่สุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันมีแผนไหนให้นายทำนั่นก็คือการที่นายนั้นเนี่ยจะต้องไปกัน โอเคเดี๋ยวฉันระบายสีวันหนึ่งกูลืมระบาย โอเคนี่คือมึงจะต้องนี่คือมึงนะเว้ย สู้ไม่ได้เลยแฮะเอาใหม่แล้วกันโอ้ รู้แล้ว กูรู้วิธีกลยุทธ์แล้วบ๊ายบายโอ้ชิบหายแล้วกูต้องไปดับประตูไอ้ไปแล้วนะจ๊ะ ไรเกินไอ้พวกเชียนี่ กระโดดข้าม speedrun เลยโอ้เอาไม่ตามมาเหรอโอ้ตามมาซะด้วยเฮ้ไปดีกว่า ส่วนนี่แหละที่อีม่วงน่าจะบินมาแถวๆเนี้ยเพราะฉะนั้นได้เวลาขุดโอ้เชื่อ คิดว่าอยู่โซโรตาจะปีนไปไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ยปีนมาช่วยเร็ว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 เข้าทีละตัวคงเร็ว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 อู้ไปเร็วเด้ออย่าปิดด้วยอีเวน โอเคเดี๋ยวโอ้ชิตนี่ไง ฉันเจอแล้วทางเฮียนี่ไง เจอจนได้แฮะทางนี้ซะด้วย ก็แสดงว่าข้างหน้ามันเป็นปราสาทแล้วเนี่ย ปราสาทเด็ก อือหือเอาไงดีวะ ต้องใช้เบ็ดตกปลาในการไปอีกทางนึงแล้วกัน เตือนถอยก็จุบกระโดดเว้ยแมว ถือโอ้โหสไปเดอร์แมนโคตรตัวจริงแฮะ จุบกระโดดเข้าไปปราสาทโอ้ยเชี่ยเจ็บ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 อุ้ยเกือบทรงตัวไม่ได้ เดี๋ยวเผลอเจอสาว หลังจากนั้นเนี่ย ฉันก็จะเอานี้มาทำลายแต่นั้น ก็นี่จะเปิด black hole ไว้ให้มันระเบิดแล้วจากนั้นเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิด โอเคก็เดี๋ยวฉันจะรีให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนายเดี๋ยวจากตรงนี้ใช่ไหมนายเข้าไปที่คอมอารันแล้วจากนั้นนายก็จะเจอกับไมค์คาไอคอนแล้วจากนั้นนายก็รีบกลับมาโอเค แล้วจากนั้นต่อมา ได้เจ้าวิดีโอนี้ได้ใช่ไหมล่ะไอเชี่ยแดงนั่นเนี่ยมันเคยครอบครองไมค์คราฟแล้วเคยโดนฮีโร่บาดสิงแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เคยทำร้ายเพื่อนๆของมันเองแล้วต่อจากตรงนี้มันสามารถทำสิ่งนี้ได้ซึ่งแน่นอนว่าฉันจะทำ อะไรกันวะเนี่ยเราโดนทรยศอยู่เหรอเนี่ย โอเคต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนายลองเปิดดู ในเมื่อฉันได้ไมค์ครับมาแล้วเนี่ยฉันก็จะทำการจะทำลายโลกนี้เพื่อลูกชายกูคืนมาไอ้ตายเถอะทำไมกันวะเนี่ยทำไมม่วงต้องทำแบบนี้ แล้วใครจะเป็นคนพูดวะเหี้ยมึงก็พูดไปสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออนี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องขึ้นมาฮะ มึงขังมันไม่สำเร็จแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่เหี้ยอู้เชี่ย
โอ้ย
มึงไปเอามันตัวมันมาไปก็ได้เว้ยเหี้ย
เดี๋ยวนี้
กองทัพมาตุกจับตัวเขียวเขียว มึงทำกับดักไม่ดีเหรอไอ้ม่วงไม่เอ้ยอุตส่าห์จะสำเร็จแล้วไปจัดการมันเดี๋ยวนี้ เจอจนได้นะมึงอ่ะไม่เอ้ยทรยศกูมา5 รอบแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย ดีพวก ไม่ต้องมาบอกพูดดีหรอกไอ้เวรเอ้ยมึงทรยศกูมา2
ฉันจะต้องไปทำอะไรเดี๋ยวนี้
รอบแล้วนะไอ้เหี้ย จะบินหนีไปไหนเหรอกูไม่ให้มึงบินหนีไปหรอกเอาเป็ดตกปลาไปแดกวันไรเลยใช่อ่ะเป็ดทรยศกูหลายรอบแล้วนะไอ้เวรเอ้ย ไม่ยอมหรอกเหี้ยกูจะนับถือเป็นเพื่อนก็เถอะไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วมึงอะฟาดกับพื้นเนี่ยต้องมาแขวนซื่อ แหมไม่ต้องจับตัวให้ไกลเลยนะ เก่งจริงๆกับการหนี obby เนี่ยโอเคลุกขึ้นเลยสีม่วงเพราะฉะนั้นกูจับมันไปแล้วไปเลยโอ้เยี่ยมมากไปแล้วเด้อ โอ้ยเด้งเจอกันจนได้นะอีกสองเอ้ย รอกันแล้วโอ้ยเชี่ยจะอยู่แล้วเดี๋ยวไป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 เลยมึง ฮะ กูเห็นแล้วข้างล่างมันมี command block งั้นเลย ก็โตดข้ามหัวไปแม่งเลยไหนดูสินั่นไง จากนั้นจะต้องใช้เบ็ดตกปลาโดดลงไปข้างล่างช้าๆชึบไปทางนี้สิ เอ๊เขียนคำสั่งไปด้วยโอเค รู้แล้ว เพราะฉะนั้น เขียน ปิดลบไปเลยเพราะฉะนั้น teleport หนี โอ้เชี่ยสีม่วง โอ้ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอกับนาย จ่อไปข้างล่างไม่ต้องเกิดนี่ไปอยู่ข้างล่างเลยมึง โอเคเอาไทยเชี่ยที่ลงกันเอ้ยโอ้สลายหายเลยแล้วเนี่ยโอเคฉันรู้แล้วฉันลองไปทางนู้นก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะร่วมกันทำอย่างนี้เพราะนั้นเอาแทงมันเลยแล้วกันนะ เอ้าไอ้เหี้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ว โอเคโดดลงมาข้างล่างเลยนะพวกโอเคแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวกูจะแก้โค้ดเพราะฉะนั้น ปล่อยได้ยังโอเคไปเลย
ลงไปข้างล่างเลย
อู้ โอ้ ไอ้เหี้ยอยากเข้ามาด้วยไปแล้วเด้อไอ้เหี้ยปีนตึ้งตึ้งปีนตึ้งตึ้งนั่นไงประตู Nether มึงดูนู่นมันมาแล้ว ปิดผมก็ประตู Nether มามึงมาอยู่ในนี้เลยมึงซื่อมาใช่ไหมปิดด้วยไอเวน ฝาไฟฟ้าไปด้วยไม่ไอ้ควายขุดไม่ออกหรอกไอเวน ให้ตายเธอฉันแทบหมดหวังเลยอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรหรอกเจ๊เขียวเราเลื่อนไปได้อยู่แล้วโอเคฉันจะต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้